ค่อยๆลากออกมาครับ เข้าหรือเปล่า อ่ะมีครับทุกคน ดิ้นเลยครับดึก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 ทุกคน หนักดึงเลยครับดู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  นี่ครับทุกคนโอ้โหตัว สวยเลยครับ สามโอ้โห อ่าครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคนก็มาพบกับบ่าวจักรพาลุยกันอีกแล้วนะครับก็พามาดูบักลันดักปลาไหลกันอีกแล้วนะครับทุกคนก็รอบนี้มีทั้งหมดเจ็ดกระบอกออกแปดกระบอกลันนะครับทุกคนก็ดักกับเหยื่อ ปลานิลย่างเหมือนเดิมนะครับเอาเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับกระบอกแรกจะเข้าหรือเปล่านะครับผมทุกคน อ่ะนี้นะครับกระบอกแรก ดักไว้กลัวฝนตกนะครับทุกคน ค่อยๆลากออกมาครับ เข้าหรือเปล่า อ่ะมีครับทุกคน ดิ้นเลยครับดึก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 ทุกคน หนักดึงเลยครับดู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 ครับ อ่า มีนะครับกระบอกแรก หนักดึงเลย ได้อยู่ อ๋อเดี๋ยวลุ้นกระบอกที่สองกันนะครับทุกคน กระบอกนี้เข้านะครับหนักตึงเลยเดี๋ยวค่อยไปเทกันครับ กระบอกที่สอง อ่ะนี่ครับทุกคน บอกที่สอง ลันกระบอกบิ๊กนะครับ ไม่เข้านะครับกระบอกบิ๊ก เหยื่อยังมีนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับเหยื่อปลานิลย่าง อ่านี่ครับทุกคน ปลานิลย่าง ไม่เข้าครับกระบอกนี้แห้ว ก็ถ้า เป็นไปได้นะครับทุกคน ใช้กระบอก อ่าท่อ พี วี ซี สองนิ้วดีกว่านะครับเข้าดีกว่านะครับ เข้าดีกว่ากระบอกใหญ่ อ่ะเดี๋ยว ตั้งไว้ข้างบนก่อนครับ ไปลุ้นกัน กระบอกที่ สามนะครับ เข้ากี่กระบอกนะครับทุกคนรอบนี้ กระบอกที่สาม ที่สาม อ๋อนี่ครับทุกคน กระบอกที่สาม ใส่ไว้โล่อยู่ครับทุกคนเห็นแล้วยังครับ ท้ายโล่อยู่ ดึงไม่ออกนะครับกระบอกนี้ ต้อง ดึงออกมาจาก ข้างล่าง เดี๋ยวปากงามันหลุดนะครับทุกคน มีครับ ทุกคน มีนะครับ มีครับผม ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าปลาอะไร มีนะครับ โอเคนะครับมีกระบอกนี้ อ๋อต่อกันกระบอกที่สี่นะครับทุกคน อยู่ตรงไหนครับเมื่อวาน อ๋อนี่ครับทุกคน ท้ายโล่อยู่ครับเห็นหรือยังครับกระบอกที่สี่ เข้าหรือเปล่านะครับ แห้วนะครับ ไม่มีครับ เบาลิงเลย เหยื่อยังมีครับ อืม เหยื่อยังมีนะครับ ไม่เข้านะครับทุกทุกคน เอาต่อกันกระบอกที่ห้านะครับทุกคน บอกที่ห้า อ่ะอืม ทำไมมันยกขึ้นแบบนี้ครับ ทุกคน กระบอก ขึ้นมาข้างบนเลยครับ ทุกคน ลอยขึ้นมาเลย ใครยกขึ้นมาแล้ว หรือว่ามันลอยเอง อืมโอเคนะครับ ไม่เข้าครับ เดี๋ยวผมต้องทำใหม่แล้วครับทุกคนกระบอก ลันแบบนี้ก็คือ เดี๋ยวทำกับกระบอกสองนิ้วดีกว่านะ นะครับ เอาก็ต่อกันกระบอกที่หกนะครับทุกคน หก เจ็ดแปดนะครับตรงนี้ก็สามกระบอก ติดติดกันนะครับใกล้ๆกันนะครับ เข้าหรือเปล่านะครับไม้ สวยเหลือเกินนะครับทุกคน อ่ะ นี่ครับ อ๋อมีครับ ทุกคน มีนะครับหนักๆอยู่ครับ มีครับผมทุกคน ว่าอะไร หนักอยู่ครับ โอเคกระบอกนี้มีนะครับ เข้าสองกระบอกแล้วครับทุกทุกคน มีนะครับอ๋อ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ กระบอกที่เจ็ด ก็ถ้าแนะนำก็คือท่อ พี วี ซี สองนิ้วนะครับทุกคน มันเข้าดีกว่า นะครับเข้าดีกว่าท่อ พี วี ซี สี่นิ้วนะครับ หรือว่าสี่นิ้วก็เข้านะนะครับแต่ว่า ส่วนมากก็สองนิ้วมันจะเข้าดีกว่า ลูกที่ เจ็ด ไม่เข้าครับเฮล ไม่เข้านะครับ ไม่เข้านะครับทุกคน เอาลุ้นกัน กระบอกสุดท้ายนะครับทุกคน กระบอกที่ แปด เข้าหรือเปล่านะครับกระบอกที่แปดก็คือท่อ พี วี ซี สี่นิ้ว นะครับ อ่ะนี่ครับทุกคน ท้ายล่ออยู่ครับ เดี๋ยวดึงท้ายขึ้นมาเลยนะครับ อ่า น่าจะไม่เข้านะครับถ้าเข้าก็เห็นตัว ไม่เข้า นะครับ เหี่ยวครับทุกคน เอาเดี๋ยวเราก็ ไปเทกระบอกลั่นกันนะครับ อ๋อครับทุกคนก็เดี๋ยวเรา มาเทกระบอกลั่นที่ เข้ากันนะครับ ก็เข้าทั้งหมดสามกระบอกนะครับทุกคนดักแปดกระบอกเหยื่อ ปลานิลย่างนะครับเดี๋ยวเราก็ มาเทกันเลยนะครับ จะได้กี่ตัวนะครับผม อ๋อเริ่มกระบอกนี้ก่อนนะครับ อ๋อเทกันเลยครับทุกคนกระบอกนี้ นี่ครับทุกคนโอ้โหตัว สวยเลยครับ หนึ่งตัวครับ ทุกคน อืมเข้าไปกิน หมดเลยครับอ๋อ กระบอกนี้ครับทุกคนที่หนักตึ้งเลย นะครับกระบอกที่ว่ายก กระบอกแรกเลยลูกแรก อ่ะเทครับทุกคนกี่ตัวครับหนึ่งสองสามโอ้โห สามตัวครับทุกคน นี่ครับ สามตัวครับ สี่ตัวแล้วนะครับทุกคน ปลาไหล อ๋อเดี๋ยวกระบอกสุดท้ายนะครับทุกคนกระบอกนี้ กระบอกที่ยกกระบอกที่สาม อ๋อ เทกันเลยครับตายหรือเปล่าครับกระบอกนี้อืมตายครับทุกคน นี่ครับ ห้าตัวนะครับทุกคน กับกระบอกนี้ตายนะครับ อ่ะก็ผลงานนะครับทุกคนนี่ครับดักปลาไหลวันนี้ก็ได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับก็หมานๆนะครับเหยื่อปลานิลย่าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับ ก็ลากันก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่หลามมานๆเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนดูครับ ห้าตัวห้าเต็ม ตัวไม่ใหญ่แต่ว่า ประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับทุกคนเกือบเกือบสองกิโลนะครับปลาไหล อ่ะโอเคนะครับกลับครับผมทุกคน